ถามกันมาเยอะครับกับเรื่องของการติดแท็ก LINE นะครับบน GTM Google Tag Manager นะฮะติดแท็ก LINE ยังไง วันนี้อาจารย์ออดี้ครับนำมาทำให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนทีละขั้นกันเลยครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ แบบนี้นะไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออดี้นินจาการตลาดครับ จาก LINE Certified Coach นะฮะจริงๆ ต้องบอกว่าจาก LINE จากนินจาการตลาดนะครับ ซึ่งเป็น LINE Certified Coach นะครับปีล่าสุดด้วยปี สองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้จะพามาตามคำเรียกร้องครับ ก็คือถามกันมาเยอะมากกับการติดแท็ก LINE นะครับบน GTM นะครับซึ่งวันนี้จะพามาติดให้ดูนะครับ ทีนี้ผมอ่ะเคยสอนการติดแท็ก LINE ไปแล้ว ซึ่งครั้งนั้นเป็นการติดแท็ก LINE Ads นะฮะจากบัญชีโฆษณาของ LINE Ads นะครับสมัยที่ยังเป็นยังเป็น LINE Ad Platform อยู่นะครับสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยสอนลักษณะของการติดแท็ก LINE Ads เนี่ยด้วยการติดตรงบนเว็บไซต์ WordPress เลยนะฮะแต่วันนี้จะพามาติดแท็ก LINE นะครับบน GTM นะครับใครทำ Google Tag Manager เอาไว้นะครับก็จะได้มาดูวิธีการนะว่าติดยังไง เอ๊ะติดต้องเลือกแบบไหนยังไงเนี่ยมาดูกันนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่ใช้ LINE Ads นะครับเป็นไม่ได้ใช้แท็กของ LINE Ads เนี่ยมาติด แต่ว่าจะใช้แท็กของ LINE Official Account หรือ LINE โอ เอ ครับมาติดแทนนะครับ ซึ่งจริงๆ ด้วยวิธีการ Copy Code ต่างๆ หรือการมี Base Code กับ Custom นะฮะ Code เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแค่อยู่คนละบัญชีนั่นเอง บัญชี LINE Ads กับบัญชี LINE Official Account นะฮะแต่ว่าหลักการติดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคุณจะประยุกต์ใช้คลิปนี้นะครับสำหรับการติดแท็กของ LINE Ads บน GTM ก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตทำให้ดูผ่าน LINE โอ เอ แล้วกันเนาะนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครับพวกเราครับเปิดเว็บไซต์นะครับของ Google Tag Manager ล็อกอินให้เรียบร้อยบัญชีของพวกคุณนะครับว่าล็อกอินยังไงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนสอนไปเยอะแหละนะครับก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับผ่านบัญชีของเราเนาะนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเข้ามานะครับที่หน้าเว็บไซต์นะฮะให้เรียบร้อยนะครับ มากดดูที่ตัวแท็กนะครับของบัญชีของเรานะฮะตามภาพที่เห็นแบบนี้เนาะก็จะเห็นว่าถ้าบางคนที่เคยทำแท็กมาก่อนแล้วเนี่ยก็จะเห็นมีแท็กอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะครับใครที่ไม่เคยทำแท็กหรือมีแท็กน้อยก็แล้วแต่นะครับลัดลดหลั่นกันไปตามแต่ละคนที่ทำแท็กเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วครับให้พวกเราครับเอ่อไปนะครับหาปุ่มที่เขียนว่าใหม่ทางด้านขวามือนะฮะก็คือติดแท็กใหม่นั่นเองนะครับด้านด้านบนเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกดเข้าไปครับนะครับ มันก็จะขึ้นสไลด์ออกมาแบบนี้ครับนี่ฮะจะมีอยู่สองแถบหรือสองส่วนใหญ่ๆด้วยกันที่โชว์ขึ้นมาก็คือส่วนที่เป็นการกำหนดค่าแท็กนะครับกับการเลือก trigger สองตัวเห็นไหมนะครับสองตัวนี้เนาะนะฮะซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทำการกำหนดแล้วก็การเลือก trigger กันนะครับ แต่ว่าก่อนเริ่มต้นอะไรเนี่ย ให้ไปตรงมุมซ้ายมือบน จะเห็นว่าจะมีคำว่า tag ไม่มีชื่อนะฮะเป็นโฟลเดอร์อยู่นะครับ ให้ทำการตั้งชื่อก่อนนะครับนะซึ่งผมขออนุญาตตั้งชื่อเอาไว้ว่าเป็นคำว่า line tag base code แล้วกันนะครับ แบบนี้อ่านะครับ พอตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็ให้พักหน้านี้ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งปิดนะครับ เปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดตัวเบราว์เซอร์ใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ไปที่เว็บไซต์ manager dot line dot biz กรณีนี้อย่างที่บอกครับ ผมจะใช้การติดตั้ง Line Tag จาก Line Official Account ของบัญชีของผมเอง มาติดบนเว็บไซต์ของผมผ่าน Google Tag Manager นะครับ ใครที่ต้องการติดแท็กจาก Line Ads นะครับ ก็ให้เข้าเว็บไซต์ Ad Manager เติม ad เข้าไปนะฮะ ad manager dot line dot biz แทนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับของการไปเอาโค้ดแท็กนะฮะมาจาก Line Ads นั่นเอง แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตมาที่ใช้ Line โอ เอ แทนเนาะนะครับ เข้าไปที่ Line โอ เอ ครับนะครับที่ manager dot biz นะฮะล็อกอินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับเมนูหน้าหลัก แล้วก็ไปดูเมนูย่อยของหน้าหลักก็คือ tagging ในวงเล็บก็คือชื่อว่า line tag นั่นเองแบบนี้เนาะนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ภายใต้เมนูการจัดการข้อมูลอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนหา base code ตามภาพนี้เลยครับ จะเห็น base code ครับ ให้กดปุ่มคัดลอกทางด้านขวามือบนตรงนี้ขึ้นมาเลยครับ นี่จาก base code นะครับ แนะนำว่าใช้กดปุ่มคัดลอกดีกว่า มันจะได้ก๊อปไปทั้งหมด เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา copy ด้วยการกดลากเมาส์เองเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดบางโค้ดไปแล้วโค้ดมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บให้กลับมาที่ Google Tag Manager เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เปิดไว้ค้างไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วก็มาคลิกที่การกำหนดค่าแท็กได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมีแท็บขึ้นมาทางขวามือสไลด์มาวืดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มาเลือกดูครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการติดแท็กของแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่ทาง Google Tag Manager เนี่ยเขาเป็น partner กันแบบสนิทสนมเนาะนะฮะ ก็จะมีโลโก้ของแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ย เช่นตัว Google Analytics นะครับ จี เอ โฟร์ นะครับ เช่น Google Ads นะครับหรืออื่นๆนะฮะก็จะเห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่า Line ครับ ไม่ได้เป็นที่รู้จักของ Google ขนาดนั้น บอกตรงเนาะนะครับ ไม่ได้มี part กันอย่างนั้นนะฮะนี้ทำยังไงดีนะครับ หาหาโลโก้ของ Line Tag ไม่เจอนะครับ ก็ให้มาที่ตรงปุ่มกำหนดเองข้างล่างครับ จะเห็นคำว่า เอช ที เอ็ม แอล ที่กำหนดเองนะครับ กดคลิกตรงนั้นครับ เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาครับ base code ที่คุณคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้ ก็ให้นำมาวางใน part ที่เป็นช่องของ เอช ที เอ็ม แอล นะฮะได้เลยครับนี่ฮะมาวางได้เลยครับ โอเค วางแบบนี้เนาะนะฮะเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ดูนะฮะตรงคำว่าการเลือก trigger ครับ มากดตรงไอคอนการเลือก trigger ได้เลยครับ เสร็จแล้วปุ๊บจะมีแถบเด้งมาทางด้านขวามือแบบนี้ครับ สไลด์มาวืดมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เลือกคำว่า all page นะฮะ all pages นะครับได้เลยครับ นี่ดูหน้า การดูหน้าเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับนะฮะคลิกปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้ครับนี่แบบนี้ครับนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะให้กดปุ่มส่งได้เลยนะครับกดปุ่มส่งได้เลยนะครับอ่าโอเคพอส่งปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวระบบมันจะพาเด้งมายังหน้านี้ครับนะฮะเป็นหน้าที่มันแนะนำให้เราเนี่ยพิมพ์บันทึกข้อมูลหน่อยว่ามีการทำอะไรไปนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสลืมครับเพราะว่าแท็กเยอะๆเมื่อกี้นี่ผมกลับไปดูแท็กเยอะๆที่ผมเคยติดเอาไว้เนี่ยผมก็ลืมนะว่าแท็กที่ผ่านมาทำอะไรไว้ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาใส่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้เรามา remind ความจำได้ว่าเอ้ยเราได้ทำอะไรไว้กับแท็กนี้ยังไงนะครับก็ใส่ข้อมูล เก็บเป็นความจำเอาไว้นะครับนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็นะครับกดปุ่มคำว่านำไปใช้จริงทางด้านขวามือด้านบนได้เลยครับ สักพักมันอาจจะขึ้นคำว่าร้องเพลงแบบไม่สนใจใครก็ช่างมันปล่อยมันวิ่งไปนะครับมันก็จะหมุนหมุนหมุนของมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลสรุปนะฮะการติดตั้งแท็กของเราทั้งหมดแบบนี้นะครับว่ามีแท็กอะไรยังไงบ้างนะครับมีกี่แท็กมีกี่ trigger นะครับมีกี่ตัวแปรยังไงนะครับ โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยครับทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับให้กลับมาดูที่ manager dot line dot biz เว็บไซต์หลังบ้านนะครับของ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับมาดูที่เมนูเดิมก็คือตัวเมนู tagging นะครับ tagging นะฮะหรือ Line Tag เนี่ยครับจะเห็นว่าตรงสถานะ base code ครับนี่ตรงนี้ครับสถานะ base code ตรงนี้ครับนะฮะจากเดิมทีเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าหยุดใช้ตั้งแต่ตอนก่อนที่เราจะ copy ไปนะครับพอไปวางเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอะไรครับว่าพร้อมใช้งาน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นแสดงสถานะครับว่ารับข้อมูลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองที่เราติดตั้งกันไปนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนความครับอ่านะครับใครทำได้แล้วนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับนะฮะก็อย่างที่บอกครับว่า ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของการติดตั้งเอ่อ LINE Tag ที่มาจาก LINE Official Account นะครับซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันกับ LINE Tag ที่มาจาก LINE Ads นะครับเช่นเดียวกัน โอเคนะครับลองเอาไปลองติดตั้งดูครับอันนี้คือการติดตั้ง Base Code นะครับของ LINE Tag นะครับบน GTM Google Tag Manager นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะฮะเพิ่มเติมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ LINE Official Account นะครับวันนี้ผมอาจารย์ออดี้นินจาการตลาดในฐานะของ LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบสาม ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ